สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ปล่อยจอยบิ๊กอ๊อดไม่เอาผิดเอกนิษฐ์ปัญญาที่ไม่รับใช้ทีมชาติ หลังเกิดเรื่องราวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับแจ้งจากตัวแทนของเอกนิษฐ์ปัญญาว่าขอถอนตัวออกจากทีมชาติไทยชุดลุยสู้ศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคม ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2567 โดยให้ผลว่าต้องการมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับอุระวะเรดไดมอนด์ต้นสกัดในศึกเจลีกญี่ปุ่น หลังทีมมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นแพรมาเทียสชาวนอร์เวย์ก็ทำให้ขอถอนตัวจากทีมชาติไทยและส่งผลให้มาซาสดะอิชิอิไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องเรียกพิชาอุทรากองกลางจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาแทนที่ในทันทีเพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อไปโดยเจ้าตัวยังไม่ออกมาขอโทษทีมในตอนนี้อีกด้วย กระทั่งการล่าสุดนะครับการกระทำเช่นนี้จริงๆแล้วสมาคมฟุตบอลไทยสามารถติดต่อไปยังสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นได้หากนักเตะหรือสโมสรไม่ปฏิบัติตาม ก็จะถูกลงโทษตามระเบียบวินัยว่าด้วยการลงโทษวินัยมารยาทกฎข้อ 6.10 ในกรณีที่สมาคมเรียกตัวนักกีฬาเพื่อแข่งขันในนามทีมชาติ องค์กรสมาชิกต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการปล่อยตัวนักกีฬาฟุตบอลให้กับทีมชาติหากฝ่าฝืนนักฟุตบอลจะถูกพักการแข่งขัน2นัดหรือปรับเงินสโมสรอย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงานก็ได้รับข้อมูลว่าบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคงจะไม่ทำแบบนั้นเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลในการตัดสินใจและตัวเองจะหมดวาระลงในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้แล้วจึงไม่ต้องการที่จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นมาอีกนะฮะโอ้โห ลาก่อนฟอนเตเลซ่าแถลงอำลาลูคัสคริสพิมก่อนซบบุรีรัมย์ ฟอนเตเลซ่านะครับแถลงการขอบคุณลูคัสคริสพิม จอมทัพชาวบราซิเลียนอย่างเป็นทางการก่อนที่จะย้ายมาเปิดตัวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงเลกที่ 2 หลังจากที่ตกเป็นข่าวว่าเตรียมย้ายมาเล่นในศึกลิเวอร์พูลลีก 2023-2024 กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเลกที่ 2 สำหรับลูคัสคริสพิมดาวเตะชาวซัมบราซิลในวัย 29 ปีล่าสุดต้นสังกัดอย่างสโมสรฟันเตเลซ่าได้ออกมาแถลงการขอขอบคุณเจ้าตัวพร้อมอวยพรให้ประสบความสำเร็จอย่างเป็นทางการโดยสำหรับลูคัสคริสพิมนะครับย้ายจากทางด้านของฟอนเตเลซ่าซึ่งมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุดนะครับโดยเคยพาฟอนเตเลซ่าเมื่อปี 2021 พาคว้าแชมป์คัมปีโอนาโต เซเรซาในปี 2021 ถึง 2023 และคว้าแชมป์โคปาโดนาเรสเต้ในปี 2022 ส่วนผลงานตลอดการรับใช้ให้กับฟอนเตเลซ่าตลอด 3 ปี ลงสนามไปทั้งสิ้น 128 นัด ซัดไป 9 ประตูกับ 17 แอสซิสต์ทั้งนี้นะครับเจ้าของส่วนสูง 178 เซนติเมตรยังเคยผ่านการค้าแข่งกับหลายทีมในบราซิล มาแล้วทั้งซานโตส วาสโกดากามา จอห์นวิล แอตเลติโกกัวเนซา อิตูโน ซาวเบนโต กวารานี FC และฟอนเตเลซ่าเป็นทีมล่าสุดก่อนที่จะย้ายมาเปิดตัวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ไทยลีก พอลินงามพิงถึงประเด็นเอกนิษฐ์ต่างจากแข้งญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลอย่างไร จากประเด็นร้อนเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกของอุระวะเรดไดมอนด์แจ้งถอนตัวจากทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยเหตุผลต้องการเข้าร่วมปรีซีซั่นกับทีมอุระวะเรดไดมอนด์เนื่องจากสถานการณ์ของทีมมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือใหม่ ล่าสุดมาดามป๋อพอลินงามพิงหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้พูดถึงประเด็นร้อนดังกล่าวถึงการถอนตัวทีมชาติของเอกนิษฐ์ เทียบกับแข้งทีมชาติญี่ปุ่นของสโมสรลิเวอร์พูลว่ามีความแตกต่างกัน พอลินงามพิงมองประเด็นของเอกนิษฐ์ปัญญาถอนตัวทีมชาติไทยว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราและสามารถมองได้สองแง่มุมทั้งในมุมนักเตะและในมุมของแฟนบอลทำไมนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นเขายอมทิ้งโอกาสกับลิเวอร์พูลมาเล่นกับทีมชาติก่อนนั่นเพราะเขามองว่าศักดิ์ศรีในการเล่นทีมชาติญี่ปุ่นมันมีโอกาสที่จะต่อยอดในวิชาชีพเขาได้มากกว่าแต่สำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นข้อยกเว้นเพราะมาตรฐานมันแตกต่างกันอยู่แล้วท้ายที่สุดพอลินงามพิงมองว่าหน้าที่ในการเพิ่มคุณค่าของทีมชาติต้องเป็นหน้าที่ของคนที่จะเข้ามาบริหารฟุตบอลไทยหลังจากนี้ ด่วนมาริโอยูรอฟสกี้โพสต์สุดภาคภูมิใจ2ขุนพลทีมชาติไทยลุยเอเชียนคัพของมาซาทาดะอิชิอิ ความภูมิใจของผมมาริโอยูรอฟสกี้นะครับอดีตกุนซือของทีมเมืองทองโพสต์ข้อความสุดภาคภูมิใจที่พิชาอุทากับวิริเทพป้อมพันธ์ที่มีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิอิ ลุยรายการถ้วยใบใหญ่สุดของทวีปเอเชียในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยระบุแคปชั่นว่าพวกคุณคือหนึ่งในความภาคภูมิใจของผมในอาชีพโค้ชและมีหลายคนที่กำลังจะตามมา ก็สืบเนื่องมาจากคนนี้นะฮะทั้งสองคนวีรเทพป้อมพันธ์นะครับและก็ทางด้านของ พิชาอุทราเป็นโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เป็นคนปลูกปั้น โดยสำหรับพิชาอุทาและวีรเทพป้อมพันธ์ถือเป็น2แข้งคู่บุญของมาริโอยูรอฟสกี้ที่มักจะใช้งานเป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมอยู่เสมอ สมัยที่ตนยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชของทีมเมืองทองยูไนเต็ดท่านี้มาริโอยูรอฟสกี้ประกาศไว้อย่างชัดเจนว่าเขาจะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยในอนาคต มาแล้วมันต้องจังซี่พิชาเข้ารายงานตัวกับทีมชาติไทยในทันทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังถูกเรียกตัวแบบกระทันหันหลังจากล่าสุดนะครับตัวเองนั้นอยู่ในช่วงพักผ่อนนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าจะได้ติดทีมชาติไทยแต่เมื่อทีมชาติไทยเรียกตัวพิชาเขาก็รีบกลับมารายงานตัวกับทีมชาติไทยทันทีโดยทิ้งช่วงเวลาที่พักผ่อนอยู่กับครอบครัวโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้พักผ่อนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่หลังเอกนิษฐ์ปัญญาถอนตัวพิชาก็ได้ถูกเรียกตัวมาแทนที่และเจ้าตัวปฏิเสธการเข้ารายงานตัวกับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาส่วนพิชาอุทาก็ถึง แคมป์ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สู้ๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 9 มกราคม
Crack it.